สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่น้องๆนานาทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด เดือนห้าปีหกสี่ ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ ก็สิมาอธิบาย คลื่นลัก ดักนก กวัก อีลุ้ม ไก่ป่าให้ได้ชมครับผม ก็สิมาอธิบายรายละเอียด เนื้องานความชัดเจนที่ บางท่านอาจจะยังบ่เข้าใจครับผมก็อยาก พามาชมรายละเอียดมาอธิบายให้ได้ ฮู้ได้รับทราบกันครับผม สำหรับ คลื่นผีเสื้อ ที่ทำเสร็จใหม่ๆ แล้วก็ยังที่บ่ทันได้ใส่ลังเก็บ ก็คือสิพามาชมรายละเอียด ก่อนใส่และหลังใส่มันสิเป็นจั่งใดครับผมเดี๋ยวสิพามาชม รายละเอียดเนื้องานความชัดเจนกันครับผมนี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวมาชม รายละเอียดเนื้องาน คลื่นผีเสื้อกันเลยครับผมนี่ฮะเป็นคลื่นผีเสื้อที่ ทำเซตใหม่ๆครับผมทำเซตใหม่ๆชุดนี้คือยังบ่ทันได้ใส่ลังเก็บเลยครับผมยังบ่ทันได้ใส่ลังเก็บ นี่ฮะ ความตรง นี่ครับผมเบิ่งได้ตามภาพ ตัวนี้รับประกันให้ได้เลยครับผมรายละเอียดเนื้องานความตรง นี่คือยังบ่ทันได้ใส่ลังเก็บเลยครับผมเพราะว่าความตรงมันก็ สิเป๊ะ นี่ฮะสิตรงสิละเอียด แต่ว่าถ้าเฮาใส่ลังเก็บแล้วมันก็สิมี รอยบิดนิดๆหน่อยๆแต่กับมันบ่ใช่ปัญหาครับผมแต่ว่าอยากอธิบายให้พี่ให้น้องได้ทราบได้เข้าใจกันครับผมนี่ฮะ นี่ก็สังเกตได้ครับผมรายละเอียดเนื้องาน ตัวนี้ก็เป็น คลื่นผีเสื้อระบบล็อกครับผมระบบล็อก นี่ครับทำเสร็จใหม่ๆเนี่ยความตรงครับผมสังเกตได้เลยครับผมตามภาพข้างหน้า นี่ฮะ นี่คือ นี่ครับสังเกตรายละเอียด เนื้อเอ็นสองข้างนี่สิตรงกันครับผม นี่คือ คลื่นผีเสื้อที่ยังบ่ ทันได้ใส่ลังเก็บครับผม นี่ครับ รายละเอียดเนื้องาน แต่ถ้าใส่ลังเก็บเข้าไปแล้วแกะออกมา มันก็สิมี รอยบิดอยู่ นิดๆหน่อยๆครับผมเดี๋ยวสิมาอธิบายให้ลูกค้าได้ทราบได้เห็นกันว่าเป็นเพราะอิหยังเอ็นถึง ตอนใส่ลังเก็บถึงบิดครับผม คือลังเก็บนี่เป็นดันส่งครับผมเวลาติดนกแล้วเอ็นบิด ถ้าเฮาใส่ลังเก็บเข้าไปแล้วเอ็นสิคืนตัวครับผม แต่ก็สิมีรอยบิดอยู่นิดหน่อยคือ อ่ะเดี๋ยวสิพามาชมรายละเอียด นี่คือจุดศูนย์กลางของลังเก็บครับผม นี่ฮะเวลาเอ็นที่อยู่ นี่ฮะอยู่อยู่ด้านข้างครับผม ก็สิวิ่งเข้าไปอยู่ในจุดศูนย์กลางของรังเก็บ มันก็สิมีรอยบิดอยู่ บ่หลายครับผมนี่ครับ สังเกตกันก็ นี่ครับผมรังเก็บก็สิแล่นเข้าไป เข้าไปอยู่ในจุดศูนย์กลางของรังเก็บ เวลาเขาแกะออกมามันก็สิมี รอยบิดอยู่นิดหน่อยครับผมนี่ก็คืออยาก ชี้แจงให้ลูกค้าได้ทราบครับผมได้ฮู้ได้เห็นรายละเอียด เพราะว่าบางท่านอาจจะ ยังบ่เข้าใจอาจจะแกะออกมา ก็สิเข้าใจว่าเป็นหยังเอ็นคือบิดคือเบี้ยว แล้วครับผม ก็คือมาแจ้งให้ได้ทราบ อ่ะเดี๋ยวมาชม อ่ะนี่ครับผม คือ เอ็นนี่ฮะคือหลักที่เขาใส่เข้าไปมันสิมาอยู่ในจุดศูนย์กลางนี่ครับเขาสังเกตได้ครับผมนี่ มันก็สิแล่นออกซ้ายออกขวานี่ฮะตามลำดับบ่วงครับผม ถ้าบ่วงที่อยู่ช่วงกลางๆที่แล่นขึ้นมาตรงนี่ครับ สิบ่บิดบ่เบี้ยวครับผมบ่บิดบ่เบี้ยว แต่มันบ่ใช่ประเด็นหรือว่าปัญหาในการใช้งานแต่อยากอธิบาย ให้ลูกค้าได้เข้าใจได้ฮู้ครับผมเนี่ยเพื่อความชัดเจนในการซื้อขายสินค้า ทางค่ายเซียนคืนก็สิได้รีวิวให้ได้ชมกันนะฮะ ตามวันที่ครับผมมีหยังที่ บอกได้อธิบายได้ ทางค่ายเซียนคืนก็สิมารีวิวให้ได้ทราบกัน เรื่อยๆครับผมนี่ฮะเป็นรายละเอียด แต่ถ้าบ่ใส่ลังเก็บก็จัดส่งให้ได้ครับผมถ้าบางท่านอยากได้แบบ นี่ฮะ แบบเนื้องานที่ตรงนี่ฮะเอ็นตรง หรือว่า นี่ฮะ อยากก็ไปใส่เองก็ได้ครับผมสิจัดส่งใส่กล่องแล้วก็ลังเก็บแยกออกไปต่างหาก แต่ส่วนมากขายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็สิใส่ลังเก็บแล้วก็จัดแพ็คใส่กล่องให้เลยครับผม นี่ฮะ แต่ถ้าแกะออกมาก็เป็นธรรมดาครับผมก็สิมี นี่ฮะ ตัวที่อยู่รอบนอกก็สิ มีรอยบิดเบี้ยวคือนิดเดียวครับผมมันก็บ่ใช่ประเด็นก็คืออยากแจ้งให้ได้ทราบ เนี่ยข้อดีของลังเก็บนี่คือ เวลาเฮาดักนกมานี่ฮะนกก็ไปติดพันลักหรือว่าไปเกี่ยว ต้นไม้ต้นหญ้าก็สิมีรอยบิดรอยเบี้ยวหรือว่าเกี่ยวขานกเอง เวลาเฮามาใส่ลังเก็บเอ็นสิคืนตัวครับผมภายในหนึ่งคืนนี่ฮะ เฮาใส่ลังเก็บเฮาก็ดันถ้าเฮาอยากให้ เอ็นแข็งหรือว่า นี่ฮะตรงดีก็นี่ฮะ จับมาหลอกครับผมจับมาหลอกใน ขอลังเก็บครับ มันสิดันไหวครับผมมันสิดันดันเอ็นออก เพื่อให้เอ็นยืดตัวนี่ฮะ ให้เอ็นยืดตัว เอ็นที่บิดที่เบี้ยวก็สิค่อยยืดออกก็สิอยู่ทรงเหมือนเดิมครับผม นี่ฮะ แต่ถ้า นี่ฮะปกติบ่ต้องดันก็ได้ครับผมแต่ถ้าเอ็นที่ติดแล้ว เราก็ใส่ดันทรงให้มันแข็งขึ้นก็ได้ครับผม เพื่อเอ็นสิได้สวยได้กลมเหมือนเดิม นี่ฮะ อ่ะก็เป็น รายละเอียดใหม่ๆครับผมที่ทางค่ายได้นำมา แจ้งพี่แจ้งน้องครับผม นี่ฮะ อ่ะสำหรับ รายละเอียดในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนห้าปีหกสี่ ก็บ่มีหยังหลายครับผมก็มาแจ้งพี่แจ้งน้องให้ได้ทราบกัน ตามที่ผมได้ นะฮะได้เว้าได้แจ้งให้ได้ทราบครับผมก็ขอ ฝากรายละเอียดสั้นๆเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ